หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนในยุคนี้หลายคนบอกเฮ้ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณต้องมียอดตามมาเยอะ
เธอเอาจริงป่ะในทุกวันนี้เราเองอะคือเราไม่รู้ว่าใครมันบรรทัดฐานเออมันเออนิยามมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
นิยามขึ้นมาถูกไหม
follower สิบคนร้อยคนแต่คือเขาสามารถพัฒนาคนดูให้แบบมีความรู้อันนั้นก็คืออินฟลูเอนเซอร์ไหมอะ
ใช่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 เป้าหมายสูงสุดล่ะในการอยู่ในโลกโซเชียลตรงนี้
ไม่มี
สวัสดีครับ รายการ DigiTalk ครับอยู่ผมพัฒนภัทรนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของผมต้องบอกว่ามีคนขอเข้ามา request มาเยอะมาก อยู่ผมตรงนี้แล้วนะครับ สาวสวยของผมตรงนี้นินิว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีนะครับนินิว ต้องบอกว่าแฟนๆของรายการของเราเนี่ย request มาเยอะมากหลังจากที่เทปของ
สองคอมเมนต์
คุณฝนเนี่ยเขา on ไปก็คือมีคอมเมนต์ของพี่ฝน แล้วก็คอมเมนต์ของพี่นินิวก็คือสองคอมเมนต์ที่
อ่ะ
request เข้ามา ก็เลยเชิญมาวันนี้
เย
<laughs> ล้อ่เล่นล้อเล่นไม่ใช่ คือต้องถามงี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนินิวเป็นอะไรบ้าง หน้าที่การงานณตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็คือทำช่อง YouTube เต็มตัวเลย
ครับ มีแล้ว
ค่ะมีกับเพื่อนทำกับเพื่อนก็คือแล้วก็มีทำรายการกับโค้ชครู
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
นั่นแหละคือหลักๆมีแค่นี้แล้วก็รับงานรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
งานไลฟ์ต่างๆ
ใช่
ไลฟ์นี่เป็นอาชีพหลัก
อาชีพหลักเลย
แต่ได้ข่าวว่าเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยไลฟ์เท่าไหร่เราแบบ
ไม่ไม่คือจริงๆแล้วเราเราเลือกงานเพราะว่า
อืม
product ที่เข้ามามันก็จะมีหลากหลายมากใน category อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะเลือกที่แบบเราสามารถใช้ได้จริงหรือรีวิวได้จริงอะไรเงี้ยถ้าเกิดจะมาแบบผลิตภัณฑ์ยาขาวจั๊วอะไรเงี้ยเราคือเรามันมันก็จะเหมือนขัดกับข้างในที่เราก็ไม่อยากจะโกหก
ครับ อ่า คุณนิวครับ
คนดู
วันนี้มีงบ สาม ล้านให้พูดถึง product ที่ใช้แล้วผิวขาวหน่อย
อ่า
พอจะรับไหมคะ
อุ้ยก็ จริงๆหนูก็ข้างในแบบก็คือได้นะคะมันก็ไม่ติดอะไรนะคะพี่เราเล่นเราเล่น
<laughs> ตัวตนของเราเราเป็นคนสนุก หรือว่าจริง ๆ แล้วเป็นคนจริงจังกับชีวิต
ก็จริงจังนะเป็นคนจริงจังคือถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนก็จะสนุกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะสนุกกับใครคือถ้าถ้าสนุกคนเดียวมันก็คือจะเป็นบ้าแล้วก็มีมุมมองการใช้ชีวิตที่หลายๆคนก็อาจจะ มองว่าแปลกๆซึ่งซึ่งหลายๆคนก็ชอบถามว่าทำไมถึงไม่มาใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพทำไมถึงไม่มาซื้อคอนโดอยู่กรุงเทพเราก็ไม่รู้จะอธิบายตรงนี้ไงว่าว่าเราข้างในเรามันไม่ได้จริงๆอ่ะเราอยู่กรุงเทพไม่ได้อะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันคือบางทีเราอยากจะไปหาเพื่อนแบบห้ากิโลเงี้ยก็คือต้องวางแผนอะไรแบบเยอะมากในการรถติด
แต่ถ้าเราอยากไปหาเพื่อนเราต้องขับมาจากราชบุรีเลยนะ
แต่มันก็เร็วนะ
<laughs> รอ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 
เออบางบางทีเพื่อนเพื่อนอยู่อ่อนนุชอย่างเงี้ยแยกกันอะเราถึงบ้านเรานะเพื่อนยังไม่ถึงเลยอะเออ
วันนี้เป็นเทปที่จริงจังนะปกติจะไม่ค่อยเห็นนินิวแบบจริงจังจริงจังขนาดนี้ใช่ไหมวันนี้เราเปลี่ยนลุคกันหน่อยแล้วกัน
เอาก็มาช่องอะไรเขาจะมานั่ง
เออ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 วันนี้เราแบบคุยแบบจริงจังจริงจังแบบทางการหน่อย
เออเออเออ
ย้อนกลับไปหน่อยดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นการเข้าวงการมาได้ยังไง
เริ่ม อ่าเล่นตั้งแต่ Socialcam
โอ้
ใช่
สมัย Socialcam เลยสวัสดี
ใช่
Hi Socialcam อย่างเงี้ยเหรอ
เออประมาณนั้นคือคือเราจะต่างหมดเลยจากสวัสดี Socialcam อะไรคือไม่มีเลยนะ
ผมไม่เอานะไม่เอา
เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัดคลิปแบบเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปเลยเป็นแบบมี
ครับ
story มีเรื่องราวไปเลย
อืมอืมอืม
เออลง Socialcam แล้วแบบคนก็เริ่มติดตามมาแล้ว Socialcam ก็ปิดพอปิดแล้วก็เลยย้ายตัวเองมาอยู่ใน Facebook
อ่า
คนก็เลยแบบเริ่มติดตามมาเรื่อยๆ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 จนแบบแปดแสนอะไรเงี้ยเออทุกวันเนี้ย
โอ้เน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าดาราคนในวงการสำหรับนินิวนินิวคิดว่ามันเป็นยังไงในมุมมองของนินิวนินิวคิดว่ายังไงครับ
เธอเอาจริงป่ะในทุกวันเนี้ยเราเองอะใครเรียกเน็ตไอดอลหรืออินฟลูเอนเซอร์ยังเขินตัวเองเลยนะ
อืม
คือคือเราไม่รู้ว่าใครมันบรรทัดฐานเออมันเออนิยามมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยใครเธอจะต้องมี
นิยามขึ้นมาถูกไหม
follower เท่านี้เธอถึงจะเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเออเราเราเราไม่รู้เลยอะเราลองใช้ชีวิตเป็นปกติเลยอะแบบเหมือน เมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละเลยเป็นสิ่งที่อยากถามเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนในยุคนี้หลายคนบอกเฮ้ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณต้องมียอดตามมาเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วในมุมมองของพัดแล้วก็หลายๆคนนะพัดคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องมีคนตามเยอะก็ได้แต่ว่าเราให้สิ่งที่มันสามารถ
ใช่
influence หรือว่าให้แรงบันดาลใจให้กับคนอื่นแบบนี้มันน่าจะดีกว่า
ใช่ใช่ เป็นห้า follower สิบคนร้อยคนแต่คือเขาสามารถพัฒนาคนดูให้แบบมีความรู้อันนั้นก็คืออินฟลูเอนเซอร์ไหมอ่ะ
ใช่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 แล้วสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกับคนอื่นของนินิวคืออะไร
เออ หรอเธอคิดว่าเราแตกต่างไหมต่างไหมคะ
พัดว่านินิวเป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกมาก
หรอ เอาเวลาเจอคนละกันเขาก็จะแบบอุ๊ยชอบมากเลยค่ะตลกมาก
อืม
คือจริงๆแล้วคืออยากขายสวย <laughs> แต่คือมัน
<laughs>
แต่มันตลกเองมั้ง
พัดไปเห็นที่เดินแบบมานะ
เออสวยนะ
เฮ้ยเราสวยอยู่นะเอ้ยดีเอ อนะแต่จริงๆแหละว่าเราดูตลกแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเรารู้จักนินิวจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นคนตลกตลอดเวลา
ถ้าคนตลกตลอดเวลานี่คือคนบ้ามั้งคะ <laughs> ไม่แต่แต่แต่
พี่ฝนไงพี่ฝนมาไง คัดปุ๊บก็ตลกต่ออะไรเงี้ย
เออไม่แต่แต่จริงๆเราก็คือมันก็คือเราทั้งสอง part นะมันมันแยกว่า
อืม
part ชีวิตจริงกับ part ในการทำงานหรืออยู่กับเพื่อน
ครับ
มันมันมันก็ตลกจริงๆอะเวลาเราเราก็ไม่ได้ไม่ได้แสดงไม่ได้เวลาไปถ่ายงานเวลาอะไรเงี้ยสคริปต์แทบจะไม่มีกันด้วยซ้ำมันก็คือออกมาจากหัวหมดเลยอะไรเงี้ย
อุ้ยเขาบอกว่ากูเหมือนอแมนด้า
โหเชื่อคนง่ายก็มาเลย
แหมเวลาเขาพูดว่ามึงเหมือนดาวิกามึงก็ยอมรับ
การทำ content ให้เป็นไวรัลแต่เราทำออกมาเนี่ยมันเป็นไวรัลเยอะมากแต่เราบอกว่าเราไม่มีสคริปต์
ไม่มีที่เวลาไลฟ์กับฝนไม่มีสคริปต์เลยนอกจากสคริปต์ลูกค้าที่ให้มาแล้วก็ไม่อ่าน
ซึ่งก็จำไม่ได้ด้วยบางที
ไม่อ่านด้วยบางที ชื่อแบรนด์ยังไม่รู้เลย
ย่อเลยวะ หรือมึงไม่ถามลูกค้ามาเลย
อันอันนี้เป็นข้อเสียมันไม่ไม่ควรทำนะคะแต่ลูกค้าพอดีเขาลูกค้าเขาชอบ
ครับ มันเป็นเพราะว่าความเรียลไหม
ใช่แล้วเป็นเป็นความเรียวความจริงใจ
ความจริงใจ ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเขาชอบเรา
เราเราเหมือนเข้าใจอ่ะเข้าใจกลุ่มคนดูของเราก้อนเนี้ยว่าเขาชอบดูอะไร จากเรา
มีคำพูดหนึ่งที่พัดฟังนิวพัดชอบมากนิวบอกว่าชีวิตตอนนี้เรา happy แล้ว
อืม
เราแบบรู้สึกโอเคกับทุกอย่างที่มันเป็นอยู่นะตอนนี้แล้วทำไมเราถึงคิดแบบนั้นนะ
เออ ก็คือคือเราเราเราหาจุด balance อะ ที่เจอแล้วเข้าใจปะเราเราเรารู้ว่าความสุขของเราคืออะไร
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แบบมันค่อนข้างมี feedback กับชีวิตของเรามากก็คือ
ครับ
สูญเสียพ่อไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครอบครัวเราอ่ะมีแค่เราแล้วก็พ่อแม่มันมีแค่นั้นการจากไปครั้งเนี้ยมันมันคือเรื่องจริงแล้วอะที่เราได้เจอว่ามันมันคือการจากลาแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย เธอทำอะไรอยู่ เธอเธอยังสนุกกับ การทำงานหรือไม่ เราเราเราก็เลย drop งานลงบ้างแล้วก็มาใช้ชีวิตของตัวเองบ้างให้มีความสุข
เพราะเชื่อว่าหลายๆคนแหละตัวพัดเองด้วยเราอยากจะประสบความสำเร็จมากๆแล้วเราก็ทำแต่งานงานแล้วเราก็ไม่มี work life balance เรามีอะไรอยากจะแนะนำคนอื่นบ้างไหมครับหรือแนะนำพัดก็ได้
เออก็จริงๆก็อยากจะบอกว่าคือเป้าหมายของแต่ละคนอ่ะมันมันมันไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ไม่ได้มี ผิดถูกด้วยนะบางคนเขาก็อาจจะ
ครับ
enjoy กับการทำงานหนักทุกวันบางทีอยู่บ้านมันก็อาจจะน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ อันนั้นคืออาจจะคือความ balance ของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทำทุกวันนี้ให้มีความสุข
ใช่ใช่ก็อย่าอย่าลืม หาความสุขใส่ตัวเองบ้างค่ะเมื่อมีโอกาส
ครับ ความสุขของเราคืออะไร
ก็คือความสงบ เอออยู่เงียบๆอืม
หรอ ดูแตกต่างกับบุคลิกท่าทางมาก
ก็อันนั้นมันเจอคนเยอะแล้วไงเขาจะแบบเวลาเวลาที่เราไปทำงานอ่ะเราต้องใช้หัวเยอะมากเหมือนไปรบมันเลยอ่ะคือแบบเวลาถ่ายรายการแบบโต้วาเทยอย่างเงี้ยคือมันต้องใช้หัวแบบเยอะมากคุยกับอีฝนอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหนื่อยอ่ะเออคือแล้วเวลาวันหยุดจริงๆเราก็อยากจะอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดนี้นิวตอนที่อยู่บ้านปลูกต้นไม้ดูต้นไม้โตดูดูหนอนดูแมลง
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ เออ
นั่นคือเราเลยเหรอ
ใช่
เออ เห็นบ้าถึงบอกว่าเขามีความที่เราไม่สามารถบอกได้ว่าคนคนนี้เป็นคนสนุกแล้วเขาจะไม่ได้จริงจังกับชีวิตอะ
ใช่แล้วระหว่างที่นั่งดูหนอนอีฝนโทรมาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเออก็
อี พี นี้อาจจะเป็นเทปที่ดินิวเรียบร้อยที่สุดก็ได้
คือชีวิตจริงเราก็เป็นแบบนี้นะ
จริงเหรอนี่คือเราจริงๆคือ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 เราเป็นแบบนี้เลย
เออจริงๆถ้าถ้าแบบคุยกับคนปกติทั่วไปก็จะก็เป็นคนสุภาพถ้าถ้าเป็นปกติจะไปออกจะเป็นรายการที่แบบ อ่ะอีฝนโปรดิวเซอร์บ้างหรือรายการเพื่อนสนิทยายเติ้ล จี ดี เอช อะไรอย่างเงี้ย
พี่เติ้ลพี่เติ้ล
เออแต่อันนี้มาเพราะพิธีกรหล่อก็เลยมา
<laughs> เราสเปคเราเป็นยังไง
สเปคก็คือโอป้า
ชัดเจนอยู่แล้ว
ชัดเจน
เกาหลีขาวสูง
คือการกินกิมจิอะค่ะมันทำให้เราได้ประโยชน์
หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นไวรัลเหมือนกันเพราะว่านินิวไป ออกรายการไหนก็เป็นไวรัลทั้งนั้นเลยมีเคล็ดลับไหมครับ
คือเราว่าเราที่เราสามารถแบบไปอยู่ในหลายๆรายการที่ category ต่างๆกันอะเราเราว่าในหัวเรามีอะไรให้พูดเยอะอะเออมันก็เลยสามารถต่อยอดสิ่งต่างๆไปได้เรื่อยๆอะเออ
ไอ้ตรงนั้นแหละยาก
หรอ
เราไปเอาความรู้เอาเอา เอาสิ่งต่างๆเข้ามายัดไว้ในหัวเราได้ยังไง
ก็ชอบฟังชอบอ่าน ชอบฟังพอดแคสต์ชอบอ่านข่าวชอบอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
จริงเหรอ
ใช่ดูหมด
สิ่งที่เราฟังอ่ะมันไม่เห็นเกี่ยวกับมุกต่างๆที่เราเอามาใช้ในชีวิตเลยอ่ะในรายการอะไรเงี้ยเราเอามุกพวกนั้นมาจากไหน
เธอเอาจริงๆเกี่ยวนะ
จริงเหรอ
เราว่า มัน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 สามารถเป็นสิ่งที่เรา ต่อยอด บทสนทนาของคนที่เราสนทนาได้เลยอ่ะเออมันมันคือองค์ความรู้ที่เราสะสมมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่ะพูดถึง part ของการทำงานบ้างไป collab มาเยอะมาก ทุกรายการที่พี่ฝนเป็น produce <laughs> ใช่ไหม หลังๆเราก็จะเห็นโอ้โห นี่นิวที่นู่นนี่นิวที่นี่เต็มไปหมดเลยนะครับเป็นยังไงบ้างการที่เราไป collab กับช่องอื่นๆสนุกไหม
ก็สนุกนะเออแต่แต่เราเราแบบจะดูอ่ะดูว่าแบบเป็นช่องของใครอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเป็นแบบคนที่แบบ joy ๆ feel เราอะไรก็ไปหมด
มีใครบ้างที่แบบเราชอบไป collab มากเห็นพี่เติ้ลนี่ไปบ่อยตั้งแต่แบบนู่นซอง about
เจเติ้ลเขาใช้แขกวนเจเติ้ลทำรายการอะไรมาปุ๊บ
อ๋อเหรอ แขกเดิมหน้าเดิม
เตรียมแล้วกูเตรียมแล้วนิวแน่เดี๋ยวมาเลย
แค่เปลี่ยนหัวข้อคุย
บอกแม่ไม่มีอะไรจะสัมภาษณ์แล้วนะหมดไส้หมดพุงแล้ว
เออช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามีการ collab กับช่องไหนหรือว่ากับใครที่สนุกสนุกบ้าง
ก็
ที่ประทับใจก็ได้
ที่ที่ที่จำได้ทั้ง ทั้งสนุกด้วยแล้วก็รู้สึกเศร้าด้วย <laughs> ก็คือ
<laughs> คือ
ช่องของกายฮารุ
อ๋อ
ช่องสแมตตามอยของกายฮารุ
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยมากแบบเหมือนเหมือนเหมือนเอาเราไปทำโกโกริโกเกมเกยอะเคยดูมาสมัยก่อนอะที่เป็นแบบด่านเป็นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งถ่ายแบบหลายเทปมากเลยอะ
อ๋ออืมอืมอืม
ต้องไปอยู่กับเขาแบบกี่วันสองคืน
โอ้
สามวันอะไรประมาณเนี้ยแต่แต่สนุกนะแต่คือมันเหนื่อยอะเอาเข้าเป็นไปนั่งในแบบ เหมือนถังอะ เหมือนถังสองร้อยลิตรอะ
อ่ะฮะ
แล้วจำลองถังนั้นอะคือเครื่องซักผ้า
แล้วก็ไปปั่นเหรอ
ใช่แล้วเราอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออสนุกดีแต่มันก็เหนื่อยอะก็ประทับใจทุกอันนะ เพราะถ้าเราไม่ประทับใจเราก็ด่าเราปะ
<laughs>
<laughs> ประทับใจทุกอันเลยค่ะคือถ้าถ้าถ้าไม่ประทับใจอ่ะ อาจจะ cancel เลย
เหรอ
อย่างเช่นเรื่องแบบไปไปออกรายการแบบ ไปเล่าเรื่องที่เราไม่เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะไม่ไปเพราะว่าเพราะเราไม่เคยเจอเราก็ไม่รู้ให้แต่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ทำอ่ะ
อ่าฮะ เป้าหมายสูงสุดล่ะในการอยู่ในโลกโซเชียลตรงนี้หรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะเรามีเป้าหมายอะไรในชีวิต
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอคือใช้ชีวิตวันนี้ให้มันมีความสุขก็พอแล้วเหรอ
ใช่ คือเราไม่รู้ว่า เนี่ยเราถึงบอกไงว่ามันเป็นความคิดที่แปลกหรือเปล่าคือเราเราก็ไม่รู้ว่า อนาคตเราจะมีชีวิตอยู่ถึงอายุเท่าไหร่อ่ะคือเราเราเราโฟกัสแค่วันนี้ก่อนให้ให้มีความสุขก่อนเราเรามี
ครับ
goal ในชีวิตเราเองว่าถ้าเรา ทำ ยอดของ income อ่ะให้ครบสามหมื่น
อืม
คือที่เหลือพอแล้ว เราค่อยๆค่อยๆก้าวอ่ะเราเราไม่เราไม่ได้มี
ครับ
goal ในชีวิตว่า ฉันจะต้องไปเป็นดาราดังหรือเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งอะไรเงี้ยคือ คือเราได้ได้ทำงานเท่าที่เราได้รับโอกาส มาจากผู้ใหญ่หรือจากลูกค้าหรือจากอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยค่อยๆทำ เอออย่างเงี้ยไปแล้วก็ใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งทำงานครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ในโลกโซเชียลมา เราได้เรียนรู้ข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรบ้างครับ
ข้อดีแล้วว่ามันมันมันเป็นโอกาสอะจากหลาย ๆ หน้าที่ที่ได้รับแบบได้เดินแบบได้ไปเล่นละครได้อะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่ากว่าแบบจะต้องเริ่มจากหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันเป็นบันไดก้าวใหญ่เลยอะเอออันนี้เราคิดว่ามันเป็นข้อดี ข้อเสียสำหรับเรานะเราเราคิดว่าความเป็นส่วนตัว
อืมอืม
ของการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็หายไปเยอะเหมือนกันต้องเข้าใจอะตรงเนี้ยว่า อินฟลูเอนเซอร์ก็คือคนที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ หรอ
แต่งสิถ้าไม่แต่งเหมือนผีเลย
บ้าเวอร์
อย่างที่บอกแหละว่า คือเราเดินสวนถนนกับคนอะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอเขาอีกเมื่อไหร่ เราอยากให้ภาพจำนั้นอะมันมันมันโอเคอะแบบเออเจอพี่นิวก็โอเคโอเค นิดนึงไม่ใช่แบบ โอ้โห กูเจอพี่นิวมา เหมือน ฤาษีเลย <laughs> นักพรตปะเนี่ย หัวเป็น dreadlock มาเลยอย่างเงี้ยเออ
เมื่ออยากบอกคนดูไหมที่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้
ก็ อยากจะขอบคุณนะคะ คนที่ ติดตามแล้วก็คอยดูคอยให้กำลังใจ ก็อยากขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้มีโอกาสดีๆ
ครับ
ที่เข้ามาในชีวิตหลายอย่างมาก แล้วก็เธอรู้สึกดีมากเลยนะบางทีอ่ะแบบ คนดูเขาแบบทักมาเยอะมากเลยนะแบบหนูเป็นโรคซึมเศร้า หนูดูคลิปพี่หนูทำให้หนูได้ยิ้มแรกในวันนี้เอออะไรอย่างเงี้ยคือมันมันก็ทำให้แบบจิตใจเราก็
มันฟูเนาะ
เออมันมันมันดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อันนั้นก็คือแบบเหมือนเหมือนเป็นกำไรจากตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเออเราก็ได้อยู่ไปด้วยกันอะเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม เอาสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย เดี๋ยวให้นินิวฝากช่องของเรากันหน่อยนะครับ แล้วก็รายการด้วยนะครับ DigiTalk ทางช่อง Digimusketeers ครับ
ค่ะก็ฝากรายการ DigiTalk ด้วยนะคะ ก็เทปนี้ก็เป็นของนินิวนะคะ แล้วก็เทปหน้าจะเป็นใครนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ มีรายการเลิศๆมากมายเลย
ครับผม วันนี้ต้องขอ
พิธีกรหล่อด้วยนะ แต่แต่งงานแล้วอย่ามาแย่งนะจ๊ะ ห้ามคัน
ไม่ได้แต่งงานกับใครนะ แต่งงานกับนี่ไง
แลกแหวนเลยไหมคะ
วันนี้ขอบคุณนินิวด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ